คนเมื่อก่อน เกลียดค้าน ไม่เอา นั่งหาเหา เกาหิด รีดไขทิ้ง คันแล้วเกา เกาแล้วคันมันจริงๆทั้งชายหญิงเป็นหิดกันฉันก็เป็น เกิดจากเชื้อปรสิต ติดมือเท้า ทั้งหนุ่มสาวเฒ่าหรือแก่เคยแลเห็น ไม่ล้างมือล้างเท้า เข้าประเด็น จึงได้เป็นหิดกันทั้งบ้านเมือง ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังไลฟ์สด เพจวัดคีรีวงศ์ หรือศูนย์เรียนรู้สมุนไพร หมอพื้นบ้าน ตอนที่สิบเก้า ในค่ำคืนวันเสาร์ที่สามสิบ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับหนึ่งทุ่มยี่สิบเก้านาที คืนนี้ได้ฟังอารัมภบทบทกลอนไป เรื่อง หิด คนเมื่อก่อนเขาเป็นหิดเป็นเหา เป็นหิดเป็นเหาหอบหืด เพราะนั้นคนเมื่อก่อนเขาเกลียดค้านงานไม่เอา นั่งหาเหาเกาหิด รีดไขทิ้งนั่นคือคนเมื่อก่อนเขาว่าอย่างนั้น และมีคำสุภาษิตที่คนเมื่อก่อนชอบพูดอยู่ติดปากอยู่เป็นประจำก็คือ เมื่อก่อนเป็นหิดด้าน พออยู่นานเป็นหิด เปื่อยชาตินี้เกิดผิดเป็นหิด เสียเหนื่อยเป็นภาษาใต้ก็พูดเป็นภาษาใต้ญาติโยม ก็เป็นคำของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าลูกว่าหลานว่าเมื่อก่อนเกิดเป็นหิดด้าน พออยู่นานเป็นหิดเปื่อย ชาตินี้เกิดผิด เป็นหิดเสียเหนื่อย <laughs> นี่คือภาษาใต้เปรียบเทียบ นะ เรามาพบกัน ของวันเสาร์พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเป็น วันอาทิตย์สิ้นเดือนของพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังนำเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่ สิบเก้า มาฝากบรรดาญาติ ติธรรมแล้วก็ญาติโยมลูกศิษย์ทุกท่านที่ อยู่ทางบ้านเพื่อจะได้จดจำนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายแก่บุคคลที่อยู่ใกล้ แก่บุคคลที่อยู่ในครอบครัวตัวเรา ก่อนที่จะทำความเข้าใจก็ต้องเรียนรู้ วิธีการใช้ สมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือน เราจะเน้นเรื่องการใช้ภูมิปัญญาเกล็ดยาภูมิปัญญาที่อยู่ในครัวเรือน ที่อยู่รอบบ้านของเรา ที่ไม่ให้เกิดโทษภัยแก่ผู้หนึ่งผู้ใดใช้และเกิดประโยชน์อย่างเต็มร้อยเพราะว่าเราท่านทั้งหลายได้ทราบถึงวิธีการนำเกล็ดยาภูมิปัญญาไปใช้อย่างมากมายเกิดประโยชน์จากคนเป็น จากหน่วยเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพัน ให้แพร่กระจายทุกครัวเรือนว่า นี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ซึ่งใครก็ตามที่ได้เข้ามาดู มาชมไลฟ์สดสามารถที่จะชมย้อนหลังได้ในเพจวัดคีรีวงศ์หรือใน YouTube วัดคีรีวงศ์หรือพระมหาขวัญชัยได้ เพื่อจะเอานำนำสาระดีๆไปฝาก กับคนอื่นเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเอาและเพื่อไม่ให้เสียเวลา ในการรับ ชมไลฟ์สดเราจะใช้เวลาประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มก็ประมาณสามสิบนาที เพื่อไม่ให้เสียอรรถรส ในการจดและการจำเอาไปใช้อย่างเกิดประโยชน์ วันนี้ สมุนไพรที่โยมเห็นอยู่ทางบ้านสมุนไพรที่เห็นอยู่ทางบ้านเพราะว่า เรา จะใช้สมุนไพรกันผิด ใช้สมุนไพรกันผิดนี่คือเป็นสมุนไพรที่ อาตมาได้ ไปหาแล้วก็ได้นำมาใช้เกิดประโยชน์วันนี้เราจะมาพูดถึง ญาติโยมที่มีอาการดังต่อไปนี้เจริญพรทุกๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟัง ไลฟ์สดแล้วก็ช่วย น้อมนำสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะว่าถือว่าท่านเป็นตัวแทนในการรับเกล็ดยาภูมิปัญญาและถ่ายทอดให้กับคนอื่น ช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อดูแลคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเกี่ยวกับการ เกิดโรคเกิดภัยในชีวิตประจำวันอาการดังต่อไปนี้ <coughs> อาการดังต่อไปนี้สำหรับคนที่มีปัญหา คืออาการ แต่ละคนจะมีความแตกต่างกันไปแต่อาการที่พบโดยมากก็คือ หนึ่ง ไอ สอง แน่นหน้าอก สาม หายใจลำบาก สี่ หอบเหนื่อย เวลาหายใจจะมีเสียงดังวิสวิสวิสอ่า บางรายก็เป็นโรคภูมิแพ้ร่วมด้วย เช่นมีน้ำมูกไหล ใสไหลออกมาคัดจมูกจามไอเป็นต้น อาการเหล่านี้ที่พบบ่อยมากที่สุดก็คือหนึ่งไอสองแน่นหน้าอกหายใจลำบาก เหนื่อย หอบเหนื่อย เวลาหายใจจะมีเสียงดังหวีดหวีดนะที่คอที่ลำคอของเราอาการดังที่ว่ามานี้เป็นอาการของโรคหอบหืด โรคหอบหืด รังหอบและรังหืด มันจะมีกล่องเสียงมีต่อมรังหอบอยู่ที่ลูกกระเดือกอยู่ที่คอนี่แหละลูกกระเดือกที่คอ เป็นเหมือนกับลูกบวบแห้ง เท่าประมาณเท่า นิ้วก้อยบ้างนิ้วชี้บ้างถ้าใครไม่รู้จักรังหอบหืด ก็ ดูลูกบวบแห้งปอกเปลือกแล้วก็จะมีรังหอบอยู่ตรงเนี้ยหอบหืดอยู่ตรงเนี้ยมันจะทำให้ ไอแล้วก็แน่นหน้าอกหายใจลำบากหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หอบเหนื่อยง่ายทำอะไรก็หอบเหนื่อยง่ายเวลา หายใจเข้าหายใจออกก็จะมีเสียง บางรายก็มีโรคภูมิแพ้เข้าร่วมด้วยมีน้ำมูกไหลไอจามเป็นปกติอาการเหล่านี้เขาเรียกว่าโรคหอบหืด สาเหตุ สาเหตุคนที่มีอาการอย่างนี้ก็คือเนื่องจากว่าเกิดอาการอักเสบเรื้อรังของหลอดลม เกิดอาการอักเสบของหลอดลมหลอดลมตรงนี้มันมีรังมันเกิดอาการอักเสบ เนื่องจากได้รับสารหรือตัวกระตุ้นภูมิแพ้มากเกินไป จนทำให้เป็น ลมตีบ บ้างที่ลำ ที่หลอดลมมีเสมหะบ้างหายใจลำบาก เบื้องต้น ถ้าเบื้องต้นก็คือจะหายใจลำบากเหนื่อยแน่นอก สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย สิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะนำมาใช้สำหรับโรคนี้เกล็ดยาคือหนึ่ง นะคือหนึ่ง ให้เอาใบสเลดพังพร ใบสเลดพังพร นะ ใบสเลดพังพรถ้าโยมไม่รู้จักใบสเลดพังพร พิมพ์เข้าไปใน Google นะใบสเลดพังพรสดก็ได้ แห้งก็ได้นะ สดก็ได้แห้งก็ได้ นำมาเท่าอายุนะเป็นใบเสลดพังพร นะมันมีตัวผู้กับตัวเมียเอาที่ชนิดที่ไม่มีหนามนะ เอาใบเสลดพังพรสดก็ได้แห้งก็ได้เท่ากับอายุ ถ้าอายุห้าสิบปีก็ห้าสิบใบอายุยี่สิบปีก็ยี่สิบใบสามสิบปีก็สามสิบใบคือเท่าอายุพูดง่ายๆเมื่อได้แล้วอ่ะก็นำน้ำมา อ่านำมาต้มน้ำ เปล่าเจ็ดแก้วกาแฟนะ นำมาต้มน้ำเปล่าเจ็ดแก้วกาแฟ ต้มสิบนาทีนะโยมไม่ต้มมากนะ ต้มสิบนาทีไม่ต้มมาก อ่าไม่ต้มมาก คือเอาใบเสลดพังพรชนิดที่ไม่มีหนามมันมีตัวผู้กับตัวเมียอยู่นะ เอาชนิดที่ไม่มีหนามสดก็ได้แห้งก็ได้เท่าอายุ ต้มกับน้ำเหยียดแก้วกาแฟ ประมาณสิบนาทีหลังจากนั้น ก็ยกลงมา กรอง เอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำนะรับประทาน เช้าหนึ่งแก้วกาแฟ เย็นหนึ่งแก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น นะก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น ที่เหลืออุ่นด้วยนะโยมอ่า ถ้าคนที่มันเป็นเรื้อรัง สำหรับอาการหืดหอบถ้ามันเป็นเรื้อรัง ถ้ามันเป็นเรื้อรังเวลารับประทานถ้ามีอาการใจสั่นให้หยุด ไม่รับประทาน ถ้าคนมีหอบหืดเรื้อรังที่เป่าต้องเป่าอะไรเขาเรียกเป่ายาที่โรงพยาบาลนะเป่า นะถ้ารับประทานแล้วมีอาการใจสั่นสำหรับคนที่เป็นเรื้อเรื้อรังต้องใช้ยาพร่นเป่านี่นะ เมื่อรับประทานแล้วจะมีอาการใจสั่นเพราะฉะนั้นจึงไม่แนะนำให้รับประทาน แต่ถ้าคนยังไม่เรื้อรัง ที่ไม่ต้องใช้ยาพร่นรับประทานได้นะประมาณสักสิบห้าวันอาการหอบก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ทำเมื่อหมดแล้วก็ทำอย่างนี้กินอีกให้ครบสามสิบวัน หลังจากนั้นก็หาหมอสมุนไพรที่อยู่ใกล้บ้านของท่านต้มยาขับรังหอบเสียก็จะหายปกติสำหรับหืดหอบนะนี่คือเกล็ดยาอันที่หนึ่ง เกล็ดยาที่หนึ่ง อันที่สองโยมอ่าเจริญพรทุกๆท่าน อ่าก็อาตมาสบายดีนะฉันหมากยังอ่าฉันหมากแล้วนะโยมเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องหมากคืนนี้ลืมฉันหมากช่วงนี้อ่ารีบมาทำสาระดีๆเกล็ดความรู้อันที่สองจดไว้นะ ใบหนุมานประสานกาย อ่าสองช่อ สองช่อก็มี อ่าเอาเป็นช่อเลยเราเรารู้จักใบหนุมานประสานกายนะโยมเอาใบสดเลย เอาใบหนุมานประสานกายสองใบสด คือในหนึ่งสองใบสดนี่หมายความว่าสองช่อนะโยม นะสองสองช่อของมันนะ สองช่อ เอามาเคี้ยวนะสองช่อนี่คือเคี้ยวตอนเช้าหนึ่งช่อ ตอนเย็นหนึ่งช่อนะเขาเรียกมันเป็นช่อเพราะใบหนุมานประสานกายถ้าไม่รู้จักโยมก็พิมพ์ใน Google ใบหนุมานประสานกายเคี้ยวตอนเช้าหนึ่งช่อนะ อ่าเคี้ยวตอนเช้าหนึ่งช่อ เคี้ยวเคี้ยวให้ให้ให้ อ่าละเอียด แล้วก็ใส่เกลือเอาเกลือแกงอ่ะ อ่าเท่ากับเมล็ดถั่วเขียว ห่อแล้วก็เคี้ยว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 ค่อยๆเคี้ยวให้เนียนค่อยๆกลืนลงไปนะค่อยๆกลืนลงไปเช้าหนึ่ง ช่อตอนเย็นหนึ่งช่อตอนตอนอาหารก่อนอาหารเช้าก่อนอาหารเย็น คือใบหนุมานประสานกายเนี่ยในหนึ่งใบเนี่ยมันมีทั้งหมดในหนึ่งช่อมันมีทั้งหมดเนี่ย หกใบ นะก็คือเก็บมาสองสองก้านเลยในก้านมันจะเป็นช่อช่ออยู่โยมก็สังเกตดูนะ พอดีอาตมาลืมเก็บมาเมื่อกี้ลืมเก็บมาที่วัดมีนะสองช่อ อ่า เคี้ยวล้างให้สะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็นำมาเคี้ยวแล้วก็ใส่เกลือแกงเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวเคี้ยวเคี้ยวก็กลืนน้ำ กลืนน้ำเช้าเย็นนะประมาณแปดวัน ประมาณแปดวันอาการที่เป็นโรคหืดหอบที่ไม่เรื้อรัง อาการที่เป็นโรคหืดหอบที่ไม่เรื้อรัง เอ่อก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นพอเคี้ยวได้สิบ แปดแปดสิบหกเคี้ยวได้สิบหกวันก็จะเกือบปกติถ้าเคี้ยวได้สามสิบวันก็จะหายชะงัก สำหรับคนที่เป็นหืดหอบที่ไม่ใช่เรื้อรัง นะไม่ใช่เรื้อรัง ถ้าในกรณี ไม่มีใบหนุมานหนุมานประสานกายจะทำยังไงก็ใช้ใบเสลดพังพรที่อาตมาว่าไว้เมื่อกี้ ถ้าไม่มีใบเสลดพังพรใบหนุมานประสานกายจะทำยังไงเออจะทำยังไงเจริญพรทุกๆท่านเลยนะไม่มีขายพระอาจารย์ เอ่อก็หาหาข้างบ้านนะ หาข้างบ้านเราถ้าไม่มีขายก็เลือกเอาใบหนุมานประสานกายหรือใบเสลดพังพร เอาอย่างที่สามถ้าหาสองอย่างไม่ได้อย่างที่สามนี่ให้สามอย่างแล้ว เอาต้นดอกปีบรู้จักดอกปีบไหมโยม ต้นดอกปีบสีขาวอ่ะนะ เอาต้นดอกปีบ มาตากแดดให้แห้งนะมาตากแดดให้แห้ง นะ มาตากแดดให้แห้ง แล้วก็ <coughs> หั่นหั่นซอยซอยซอยเสร็จเรียบร้อยเก็บใส่กุบไว้ ไปหาใบบัวใบบัวหลวง <coughs> ใบบัวหลวง เอามาใบแก่ๆนะล้างให้สะอาดเอามาตากแดดแห้ง นะใบบัวหลวงเยี่ยวอะไรก็ได้แต่ใบใบบัวหลวงดอกใหญ่ๆที่เราบูชาพระนั่นแหละเอาใบบัวหลวงมา ตากแดดให้แห้งแล้วก็ตัดเป็นรูปของใบไม้ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมเท่า ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมสามารถที่จะเอาม้วนมาม้วนกับดอกปีบสีขาวได้ดอกปีบนะเอามาม้วนเป็นบุหรี่ แล้วก็จุดดูดนะจุดดูด ถ้าหากว่าไม่มี ใบ บัวหลวงก็ใช้ใบตองก็ได้ใบตองหรือใบกล้วยก็ได้ หากว่าเดี๋ยวโยมเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะเดี๋ยวค่อยโทรมานะจ๊ะโยม หากไม่มีใบบัวหลวงก็ใช้ใบตองแห้งก็ได้ อ่าล้างเช็ดให้สะอาดนะแล้วก็เอาดอกปีบที่หั่นหั่นไว้เนี่ยม้วน ม้วนเลยม้วนเป็นบุหรี่เลยให้ดูดนะ สูบ เหมือนบุหรี่ทั่วไปนะวันเช้าม้วนหนึ่งเย็นม้วนหนึ่งสูบ ให้ควันอ่ะสูบแล้วก็หืดภาษาใต้เขาได้หืดสูบอ่าเหมือนบุหรี่เลยสูบ นะแล้วก็ให้ออกทางจมูกมั่งให้ออกให้ควันมันลงคอเนี่ย หืดอย่างเนี้ยสูบ แล้วก็ค่อยปล่อยลมปล่อยฟันออก ปล่อยฟันออกนะไม่ใช่ควันของเรานะฟันของ ดอกปีบที่ห่อกับใบตองนะคือใช้ได้สองอย่างถ้าไม่มีใบบัวหลวงแห้งก็ใช้ใบตองแห้งม้วนให้เป็นบุหรี่ดูด เช้าม้วนหนึ่งเย็นม้วนหนึ่งไปหาเราไปเจอดอกดอกอ่าดอกปีบสีขาวรู้จักดอกปีบนะ ไปหาดอกปีบหั่นหั่นหั่นซอยซอยใส่กุบไว้เอาตากแดดแห้งซอย ก็หาใบตอง หาใบตองแล้วก็ม้วนเป็นบุหรี่นะทำไว้แจกคนอื่นเขาที่เป็นโรคหอบหืดที่ไม่ใช่รุนแรง รับรองโยม นะก็ใช้ประมาณคนหนึ่งก็ประมาณสิบห้าวัน นะสิบห้าวันอาการก็จะเกือบปกติถ้าอยากจะให้หายขาดสามสิบวันหาดอกปีบ ซอยซอยซอยไว้ดอกปีบสีขาวถ้าไม่รู้จักดอกปีบก็พิมพ์ใน Google ว่า ต้นดอกปีบหรือว่าดอกปีบมันก็จะขึ้นมาเราดอกมาหั่นหั่นหั่นตากให้ฝอยแล้วก็ตากแดดแล้วก็ใช้ใบตองหรือใบบัวหลวงห่อเป็นบุหรี่เข้าใจนะโยม เจริญพรญาติโยมสาธุชน ทุกๆท่านนะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ในการเพจไลฟ์สดเกล็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่สิบเก้านะเจ็ดสิบแปดท่านนะที่เข้ามารับชมรับ ฟังจดจำสาระดีๆตอนนี้พูดถึงเกี่ยวกับโรคหืดและหอบนะหืดและหอบเสร็จไปแล้วนะแปดสิบท่านแล้ว ก็ชมแล้วก็แชร์ด้วยนะแปดสิบท่านแล้ว ต่อไป อ่าต่อไปนะ ลูกหลานของใคร ที่มีปัญหาอ่าลูกหลานของใคร ลูกหลานของใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเหา หอเอาเหาไม่มีไม่เอกนะเหา อาการก็คือรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรไต่อยู่บนศีรษะตัวเล็กๆเหาเป็นเหาคนโบราณเขารู้จักดีคนสมัยนี้ก็ลูกหลานถ้าลูกหลานเป็นเหา เป็นเหาภาษานะแต่อยู่ศีรษะทำให้รู้สึกคันหัวคันศีรษะบ้างเลย ต้องเกาอยู่บ่อยถ้าเปิดดูเส้นผมก็จะพบว่ามีไข่ขาวๆอยู่ที่เส้นผมนะเป็นไข่สีขาวเป็นเม็ดขาวๆเล็กๆอยู่ก็อยู่ตามเส้นผม ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามีเหา พวกนี้ซึ่งเกิดจากเชื้อปรสิตเกิดจากเชื้อปรสิตซึ่งอาศัยอยู่บนหนังศีรษะของเราและไข่ อยู่ตามเส้นผม คอยดูดเลือดกินเศษอาหารที่อยู่บนตามศีรษะของเราแล้วก็วางไข่บนศีรษะของเราโดยมากจะเกิดกับผู้ที่ ไม่ว่าหญิงก็ชายส่วนมากก็จะเป็นอยู่แล้วก็ไม่ค่อยรักษาความสะอาดบนศีรษะไม่ต้องตกใจถ้าลูกหลานของเรามีปัญหาเรื่อง เหา มีปัญหาเรื่องตัวปรสิตที่กินกัดกินผิวหนังได้กินเลือดอยู่บนศีรษะไม่ต้องกลัวโยมสบายใจมากอาตมารับประกันได้เลยสามวันหายปกติ นะสามวันหายปกติเลยนะ ถ้าเห็นลูกหลานเรามีเราเกิดว่าเราเห็นลูกหลานเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมีปัญหาเรื่องเหา จำไว้เลยโยมนะไม่ต้องกลัวนะจำไว้เลยไม่ต้องกลัว หนึ่ง วิธีการจัดเหาแบบโบราณนี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ที่ได้จดไว้ แล้วก็โยมจำไว้ ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่เก็บไว้จะเป็นคุณแก่ลูกหลานบางทีเราเจอลูกหลานอยู่ตามบ้านตามชนบทไปแล้วมีเหาเยอะแยะมาหนึ่ง นำมะกรูดมาสองผล นะ นำมะกรูดมาสองผลอ่าเจริญพรญาติโยมทุกๆท่านนะจ๊ะอ่าแชร์และเก็บไปดูด้วยนะโยมอย่าแชร์ทิ้งหมดท่าน นำมะกรูดมาสองผล มะกรูดทุกคนรู้จักนะ ใครไม่รู้จักมะกรูดบ้างถ้าไม่รู้จักมะกรูดอาอาตมาอาจารย์ว่าก็อาจารย์รู้จักบอกอย่างไรแล้วมะกรูด นะมะกรูดเปรี้ยวมาเอามะกรูดเปรี้ยวนะโยมไม่ใช่มะกรูดหวานนะใช้มะกรูดเปรี้ยว สองสองผล เอามาย่างไฟนะย่างไฟเลย ย่างไฟย่างไฟนี่ของอยู่ในครัวเรือนทั้งหมดเลยของง่ายๆไม่ต้องไปซื้อไฟซ่าไม่ต้องไปทำอะไรให้มันยุ่งยากย่างเอามาย่างไฟ นะเอามาย่างไฟเลย ย่างไฟอย่าให้มันไหม้นะโยมย่างไฟให้มันสุกพอเหลืองๆนะพลิกซ้ายพลิกขวา ย่างไปย่างมาบนไฟถ่านนะโยมไม่ใช่ไฟแก๊สนะย่างบนไฟถ่าน นะย่างบนไฟถ่านเลยเสร็จเรียบร้อย เมื่อมันเหลืองแล้วนะมันเหลืองสุกเรียบร้อยนะโยมก็ทำความเข้าใจ นำมาย่างไฟแล้วนะ ประมาณสิบห้านาทีมันก็สุก